วันนี้มาแนะนำ Active Speaker นะครับของ elac Debut Connect ดี ซี บี สี่สิบเอ็ด เพิ่งเข้ามาถึงผมเลยสดๆร้อนๆ เดิมทีเรามีขายอยู่แล้วนะ สี่สีนะครับ มีสีน้ำเงิน สีส้ม สีวอลนัท และสีดำ แต่ที่จะต้องมา unboxing วันนี้ก็คือวันนี้เป็นสีพิเศษ เรา collab กับแบรนด์ adsum Street Fashion จากนิวยอร์กเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สดๆเลยนะครับ เพิ่งถึงวันนี้เลย ผมกรีดให้ดูเลย ที่เรานำเข้ามาเป็นตัวแรกของประเทศไทยนี่ครับ เป็นสีขาว เหมือน elac กล่องเดิมนะครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์อยู่ในนี้ทั้งหมด ถุงนี้นะครับ สาย HDMI สายลำโพง รีโมทคอนโทรลพร้อมถ่าน ที่พิเศษอีกอันหนึ่งที่เข้ามานะครับ คือตัว elac adsum ตัวนี้เนี่ย มีขาตั้งลำโพงให้ด้วย ผมเองก็แกะไปพร้อมๆกับเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็เพิ่งแกะเหมือนกันเลย ไม่ใช่แกะก่อนด้วย อันนี้คือ ขาตั้ง สองอันเป็นสีเงินนะครับ สวยมาก เอาล่ะ ทีนี้มาถึงตัวลำโพงแล้วครับ ก่อนถึงตัวลำโพงแถมกระเป๋า elac มาด้วยหนึ่งใบ เปิดพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเถิบตัวนี้ออกไปหน่อยนะ นี่คือตัวลำโพง elac ฟับ สีขาว ถ้าเป็นบ้านเราต้องเรียกสีขาวอะไร สีขาวงาช้าง อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงลำโพงตัวที่สองนะครับ อีกลูกนี้ เรามาดูข้างหลังก่อนคร่าวๆนะครับ elac Debut Connect เนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ถอยหน่อยนะครับ มี Phono built-in ในตัวสามารถเล่นกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้เลย มีที่ต่อ USB มีต่อสาย HDMI เรียกว่าเป็น Multi Speaker เลยตัวนี้ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ มาดูในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มันเป็นกิมมิคของลำโพงรุ่นนี้นะครับ จะสังเกตว่าขั้วต่อสายลำโพงนะครับ ปกติจะเป็นสีดำแดง ตัวนี้เราทำเป็นสีเทานะครับ ให้มันกลืนไปกับดีไซน์ของเขานะครับ แล้วก็มาดูตัวของ grille มี adsum เข้ามาด้วยกับ elac แล้วเวลาเราประกบหน้าลำโพงไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันสามารถมองเห็นดอกลำโพงด้วยนะครับ สวยดี แล้วก็มีตัวนี้ label ของ adsum ติดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ให้สายลำโพงที่เป็นสีขาวมา ดูรีโมทคอนโทรลดีกว่า เมื่อมันเป็นสีขาวดำแบบนี้นะครับ ดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละครับ กิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ elac adsum ตัวนี้มีให้นะครับ สำหรับสินค้าลำโพงรุ่นนี้นะครับ มีจำนวนจำกัดเท่านั้นเพียง ห้าสิบ คู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่าย เดี๋ยวเราจะแจ้งทางเพจ Solid Vision อีกที เจอกันครับ